หนุ่มเสื้อฟ้าในโพสต์ใบเฟิร์นปลูกต้นไม้ เรียกได้ว่าน่ารักอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับนายณภัทรออกมาเปิดใจว่าชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สิ้นสุดทางเพื่อนแล้วล่ะค่ะทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นที่นายตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ชอบก็คือชอบและกำลังเดินหน้าจีบอย่างจริงจัง และแถมยังฝากเป็นกำลังใจให้อีกด้วย ในการเดินหน้าจีบครั้งนี้ทำให้แฟนๆลุ้นหนักว่าฝ่ายหญิงจะออนใจไหมนะคะ โดยล่าสุดทำแฟนๆกรี๊ดหลังสาวใบเฟิร์นโพสต์สตอรี่ล่าสุดเป็นภาพกำลังลงต้นไม้ต้นใหญ่ที่บ้านค่ะ แต่งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่โฟกัสหนุ่มเสื้อฟ้านั่นก็คือหนุ่มนายณภัทรนั่นเอง